สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวหญ้าอยู่นำป่าข้าวเนาะค่ะ ฝนมันบ่ตกแฮง ฝนก็ตกแค่รินๆ เนาะค่ะ แต่ละมื้อก็เลยเฮ็ดให้หญ้านี่ท่วมข้าวเนาะค่ะ ส่วนมากสิเป็นหญ้าหลายกว่าข้าวค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เลยสิมาตัดหญ้านี่ไปให้งัวเนาะค่ะ ตัดหญ้าอยู่ในป่าข้าวนี่ไปให้งัวเนาะค่ะ อันสูตรนี้หมู่เฮาก็เคยเฮ็ดมาแล้วเนาะค่ะ พอเฮาตัดหญ้าออกแล้ว ข้าวมันก็สิขึ้นเนาะค่ะ หน่อข้าวมันก็สิขึ้นแทนหญ้า ก็ได้ผลค่ะ เพราะว่าหมู่เฮาเคยเฮ็ดมา 2-3 ปีแล้ว สูตรนี้ก็ได้ผลดีเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาตัดหญ้าแล้ว หน่อข้าวที่มันก็สิเกิดอย่างเร็ว ถ้ามีฝน ฝนตกแฮงมีน้ำมา หญ้าตัวที่เฮาตัดนี่มันก็สิเน่าไปเลยเนาะค่ะ กับประโยชน์สองต่อเนาะค่ะพี่น้อง ได้เทิงหญ้าให้งัว แล้วก็ส่ำมาตัดหญ้าออกให้ข้าวเขาหันใจได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งตัดไปมื้อวานเนาะค่ะ ขอโทษค่ะ ตัดไปมื้อก่อนนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ไอ้ที่เป็นขาวๆ นี่หน่อข้าวเด้อค่ะ นี่จ้ะ ถ้าตัดไว้แบบนี้ ถ้าฝนตกแฮงหรือว่ามีน้ำมาขังข้าวจั่งซี้ ก็สิข้าวขึ้นแทนหญ้าเลยเนาะค่ะ จ้ะ กำลังตัดเลยเนาะจ้ะ ฝนน่ะก็ตกซุมื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าก็ตกพอรินๆ ค่ะ ตกพอรินๆ บ่พอสิได้น้ำมาขังข้าวขังหยังดอกค่ะ ก็ตกพอให้หญ้างามๆ นี่ล่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้งัวก็บ่อึดหญ้ากินดอกค่ะ เพราะว่าแต่ละนาแต่ละท่งนี่เขาเจ้าก็มาบอกให้ซุมเลี้ยงงัวแหละค่ะ ไปตัดให้เพิ่นก็หลายค่ะ บางปีก็ตัดบ่ทันเลยค่ะ ตัดหญ้าออกให้เขานี่ตัดบ่ทัน เพราะมันหลาย แม่นถ้าเอาสารเคมีมาฉีดก็บ่อยู่จ้ะ เพราะว่าหญ้ามันหนาหลาย บ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะค่ะ น้องหญ้า ไปลูกไป ไป ไป น้องหมาเขาอยากมาเฮ็ดเวียกนำ ไปลูกไป ไป หญ้าก็จนเป็นดอกนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิบ่ตกดอกเนาะค่ะฝน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ หญ้าไปนำกันค่ะ